APQP Advanced Process Quality Planning ถ้าจะใช้เต่าเล่ากระบวนการนี้เราต้องทำยังไงเหรอคะ สวัสดีค่ะพบกับดิบอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟิงนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในตอนแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการ the series ตอนที่ สอง ค่ะ ซึ่งจะเป็นกระบวนการที่มีชื่อว่า APQP ตบมือ บางคนบอกว่า APQP คืออะไรฉันไม่รู้จักเลยนะคะ APQP เนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมหน่วยงานต่างๆนะคะ เพื่อเวลาที่เราได้โปรเจกต์ใหม่หรือโครงการใหม่เนี่ยเราจะมีวิธีการในการทำงานหรือพัฒนาโครงการเนี่ยให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ ตัว APQP ก็จะเป็นตัวออบอกนะคะ หรือว่าเป็นตัว guideline ที่จะกำหนดให้เราทำงานตัวนี้ ก่อนอื่นนะคะดิขออนุญาตนำเสนอในส่วนของเต่าก่อน และแผนภูมิเต่ามันคืออะไรนะคะ เพื่อนๆถ้าดูตอนเออแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการ the series เนี่ย ตอนนี้ดิบจะพูดทุกครั้งทุกตอนนะดิบแจ้งไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่ได้ดูครบทุกตอนแล้วโผล่มาดูตอนนี้ปุ๊บแล้วก็งงไม่เข้าใจเนาะแล้วก็ ก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคุยกันทุกตอนดีกว่า แต่ว่าแต่ว่าจะใช้เวลาไม่เยอะไม่นานนะคะ เพื่อให้เรามีความเข้าใจดูตอนไหนก็เข้าใจนะคะ ก่อนอื่นเราพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักตัว process flow chart ก่อนนะคะ การบอกว่าเราจะเขียนกระบวนการไหนบ้างสำหรับองค์กรของเรา เราเขียนครบไม่ครบ แต่ละองค์กรจะต้องมีเต่ากี่ตัว และเต่าชื่ออะไรอย่างไงบ้างนะคะ เราจะต้องต่อจิ๊กซอว์ให้เป็น process flow chart หน้าตาแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือ process flow chart นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็และ process flow chart ของแต่ละที่ก็หน้าตาไม่เหมือนกันนะ ไม่ต้องตกใจ เฮ้ยทำไมฉันไม่ได้หน้าตาแบบนี้ ฉันต้องรื้อทำใหม่หรือเปล่า แล้วแต่นะคะ แล้วแต่แต่ละที่ที่ดีไซน์แบบฟอร์มมา ทีนี้วันนี้เนี่ยเรามาถึงกล่องที่ สอง นะคะ ก็คือเอ่อ process ที่มีชื่อว่า APQP นะคะ Advanced Process Quality Planning นะคะ การวางแผนคุณภาพผลิตภัณฑ์ล่วงหน้านะคะ ก็อย่างที่บอกให้ฟังว่ามันเป็นกระบวนการเมื่อเรารับข้อตกลงจากลูกค้ามานะคะ แล้วเสร็จแล้วเรารับข้อตกลงจากลูกค้ามารับความต้องการจากลูกค้ามา แล้วเราเอามาวางแผนเพื่อให้เกิดเป็นตัว Product หรือว่าเป็นตัวบริการเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ APQP บอกนิดนึงนะคะ มันคือ คอป ค่ะ คอป คืออะไรนะคะ คอป คือ Customer Oriented Process นะคะ ก็คือกระบวนการที่มีหน้าด่านเกี่ยวข้องกับลูกค้านะคะ กระบวนการเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะคะ คือ คอป นะคะ สอบ และ มอบ นะคะ ก็คือ Customer Oriented Process นะคะ แล้วก็ support เอ่อ support process นะคะ แล้วก็ management operate process นะคะ ทีนี้อันเนี้ยเป็นหน้าด่านมีความเกี่ยวข้องกับลูกค้านะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาคุย APQP เราไปที่แผนภูมิเต่าเลยจ้า แผนภูมิเต่าหรือ turtle diagram นะคะ คือการเล่าเรื่องกระบวนการโดยกลางตัวเต่าเราเขียน process ค่ะ หรือว่าชื่อกระบวนการนะคะ จากนั้นใส่หัวมันจ้า หัวมันคือ input ค่ะ ปัจจัยนำเข้าหรือว่าสิ่งที่เราจะช่องเราจะต้องใช้นำเข้ากระบวนการนี้มีอะไรบ้างนะคะ พอใส่ input เข้าไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเต่าก็จะขี้ออกมาเป็น output ค่ะ output ก็คือเราได้อะไรจากกระบวนการนี้หรือความต้องการของเราเนี่ยจากกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เสร็จแล้วเติมขาต่อขาให้เต่าหน่อยค่ะ ขานะคะก็จะประกอบไปด้วย machine ค่ะ หรือว่า equipment นะคะ เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้ในกระบวนการ อีกขาหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องของคนนะคะ หรือว่าบุคลากรตำแหน่งที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ตรงนี้อยากให้เพิ่ม competency ด้วยนะคะ อันที่ สาม ค่ะ คือเรื่องของ document นะคะ หรือว่าวิธีการหรือว่าวิธีการสื่อสารบอกว่าเรื่องขั้นตอนนี้เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง และจบที่ เค พี ไอ ค่ะ ดัชนีชี้วัดเป้าหมายของกระบวนการนี้เนี่ย เรามีดัชนีชี้วัดอย่างไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแผนภูมิเต่าแบบหน้าตาแบบนี้ ฟริง นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเราไม่มีเต่าแบบนี้ในองค์กรแม้แต่ตัวเดียวนะคะ เพื่อนๆสามารถอธิบายกระบวนการผ่าน process flow chart ก็ได้นะคะ process flow chart เนี่ยแต่เพื่อนๆต้องหาให้เจอนะ ว่าแต่ละแต่ละสิ่งที่ต้องการอธิบายมันอยู่ส่วนไหนของ process flow chart นะคะ อย่างตัวอย่างที่ดิบยกให้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะมีในส่วนที่มันเป็น input output machine equipment กองกองรวมกันในส่วนของ flow chart ต่างๆนะคะ นอกจากนั้นมันยังจะมีส่วนของบาร์ที่เป็น man ค่ะ หรือว่าบุคลากรหรือตำแหน่งที่เกี่ยวข้อง department ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของบาร์บนนะคะ หรือตรงไหนก็ไม่รู้นะ เพื่อนๆก็ไปหาใน flow เพื่อนๆเอานะคะ หรือว่า document นะคะ มันจะอยู่ด้านข้าง แต่ต้องใช้เอกสาร เค พี ไอ ประกอบเพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วยนะคะ ดังนั้นอยู่ในรูปแบบไหนก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าไปหาจิ๊กซอว์ตรงนี้ให้ครบ แต่วันนี้จ้าดิบจะมาพูดในรูปแบบของ turtle diagram นะคะ APQP ค่ะ กลางตัวเต่าเขียนเลยจ้า APQP นะคะ APQP input ของ APQP คืออะไรนะคะ ก็คือ drawing คือ spec ความต้องการจากลูกค้านะคะ คือออการประชุมผลการประชุม kick off ตัวเป้าหมายต่างๆ ตัวราคา ตัว ซี พี เค ตัว target ตัว manual ที่ลูกค้าให้เรามาค่ะ เพื่อที่จะให้เราทำโครงการนี้ตัว schedule อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ลูกค้าให้เรามาเพื่อที่จะให้เราทำกระบวนการนี้ เสร็จแล้วอันนั้นคือ input โยนไปที่ตูดมันค่ะ หางหางเต่านะคะ ก็คือ output output ที่เราได้จากกระบวนการ APQP คืออะไรนะคะ ก็มีตัวของ พี แพ พี ไฟล์นะคะ มีเป้าหมายของโครงการนะคะ มีตัวแผนงาน schedule ต่างๆของเอ่อ APQP team นะคะ เสร็จแล้วต่อขาให้น้องเต่าของเราหน่อยนะคะ น้องเต่าของเราเนี่ยก็ไปที่ขาแรกก็คือ Machine and Equipment นะคะ Machine and Equipment เนี่ย ตัวแรกเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ โปรแกรมต่างๆ ซอฟต์แวร์ต่างๆ นะคะ ที่เราใช้ในการทำ APQP หากแม้ว่าเพื่อนๆ มีการเลือกใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่แบบมีชื่อซอฟต์แวร์มาด้วยนะคะ เพื่อ control project พวกนี้เพื่อนๆ สามารถใส่ชื่อซอฟต์แวร์ไปได้เลยนะ เราจะได้มีความเข้าใจตรงกันนะคะลำดับต่อไปค่ะ กระบวนการ APQP เกี่ยวข้องกับใครบ้างคะ ก็จะมีหนีไม่พ้นฝ่ายขายฝ่ายการตลาดหน้าด่านเนาะ แต่จริงๆแล้ว APQP มันเกี่ยวหมดเลยอะ่ะ มันลากยาว มันจะเป็นบาร์ที่ถ้าดูจาก Business Flow Chart เนี่ย มันจะเป็นบาร์ที่ลากยาวเลยไป เพราะอะไร เพราะมันเกี่ยวข้องกับทุกกับเกี่ยวข้องกับแทบทุกหน่วยงานในองค์กรนะคะ ก็เราอาจจะเรียกว่าเป็น APQP ทีม ทีมงานข้ามฝ่ายนะคะ หรือเราอาจเอ่อหรือเราอาจจะใส่ไปให้ชัดเจนเลยว่าเกี่ยวกับฝ่ายนี้ Engineer Production วางแผน คิว ซี คิว เอ อาจจะใส่detail ย่อยไปก็ได้นะคะ ลำดับต่อมาค่ะ competency ค่ะ หรือความรู้ความสามารถที่ไอ้คนกลุ่มนี้จะต้องมีความรู้เพื่อที่จะทำเอ่อ process นี้ได้เนี่ยมีอะไรนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการวิเคราะห์ cost breakdown นะคะ มีในเรื่องของการบริหารโครงการแบบ APQP อะเนอะการวิธีการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ วิธีการออกแบบกระบวนการ manufacturing process design นะคะ product design ประมาณนี้นะคะ ก็หลักๆนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้สองขาแล้วสองขาข้างบนเนาะไปสองขาข้างล่างค่ะสองขาข้างล่างก็พูดถึง how หรือการอธิบายว่าถ้าฉันจะต้องทำกระบวนการนี้แล้วฉันไม่มีความรู้อะไรเลย ฉันจะต้องฉันจะต้องไปดูเอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็หนีไม่พ้น procedure นะคะ แต่อาจจะเป็น procedure หลายตัวหน่อยเนาะ เช่น procedure เรื่องงาน engineer งาน new model procedure เรื่อง APQP procedure เรื่อง เอส พี ซี procedure เรื่อง พี แพ พี นะคะ หรืออาจจะเป็น ซี เอส อาร์ เนอะ ซี เอส อาร์ ในที่นี้คือ Customer Standard Requirement หรือว่าข้อกำหนดต่างๆของลูกค้าค่ะ เพราะว่าถ้าคนจะทำตัว APQP จริงๆเลยนะ เราจะต้องรู้ด้วยว่าเวลาลูกค้ามีความต้องการให้เราส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยวิธีการส่งหรือรูปแบบการส่งหรือเฟสการส่งหรือชื่อย่อต่างๆของลูกค้าเนี่ยลูกค้าเรียกไว้ว่ายังไงเรียกยังไงใช้เอกสารหน้าตาไหนนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ เป้าหมายของการกระบวนการที่มีชื่อว่า APQP เนี่ยเป้าหมายของมันคืออะไรนะคะดิก็ว่าหนีไม่พ้นก็คือวันที่ดำเนินการให้ได้ตามแผนงานของลูกค้านะคะ หรือวันที่เราทำการแก้ไขตาม อี ซี เอ็น Change นะคะ ยังจำได้ไหมว่าข้อกำหนดกำหนดให้เราเนี่ยทำการแก้ไขปรับเปลี่ยนเอกสารตาม อี ซี เอ็น Change เนี่ยภายในเวลากี่วัน สิบวันทำการนะ อย่าลืมนะ หรืออาจจะเป็นแบบว่าโครงการที่ ดำเนินการได้ตาม budget ที่เราได้วางไว้ โครงการที่ดำเนินการได้ตามระยะเวลาที่เราได้วางไว้นะคะ ก็คือแบบได้ทั้งคุณภาพ ได้ทั้งเวลา ได้ทั้งเงื่อนไขต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมของการเล่าเรื่องกระบวนการนะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่มีชื่อว่า APQP ค่ะ Advanced Process Quality Planning นะคะ กระบวนการที่เป็นการเอาความต้องการของลูกค้ามาดีไซน์ มาวางแผน เพื่อให้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็จะเล่าเล่าหน้าตาประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำอีกรอบนึงนะคะ กระบวนการหรือว่าตัวอย่างเอกสารที่ดิบเอามาโชว์เอามาให้ทุกท่านดูเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เราจะต้องไป apply หรือประยุกต์ใช้เนี่ยให้สอดคล้องแล้วก็ตรงตามหน้างานจริงของเรานะคะ เพราะว่าแต่ละที่จะมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างกันไปนะ อย่าลืมเอาไปประยุกต์ใช้นะ อย่าก๊อปอันนี้ไปใช้ซื่อๆเลยนะ มันไม่ถูกหรอกนะจ๊ะ ค่ะ วันนี้ก็คงจบประมาณนี้นะคะ ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการ The Series ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะมีความเข้าใจในกระบวนการนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ หากแม้ว่ามีความผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ และเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ